โพสติดกัน One I meet meet you and I meet and you
ฟอร์ตแมคคัลลัม
นะคะ
สนามฝึกการรบ
คือแบบข้างนี้ไม่ฟินอะมันไม่ฟินเลยอะดูดิ เอาฟังเสียง เอ็ม ติ อ่า ได้ยินแค่นี้แต่ฝั่งนี้ ดูนะคะ ขอกดนี้ Admitting R
ไม่เห็นเลย หลบรถคันนั้นไป โอเคเลย
Admitting R ว้าวว้าว
ติดระเบิดไว้ที่ประตู
คือแบบฟินมากเลยเนาะ นะคะคือมันแบบฟินมากเดี๋ยวเราไปหาอะไรอย่างอื่นทำดีกว่า
โอเค ถอยออกมา
นี่ลกประมาณนี้เลย
มันติด อะไร
น้องหมี มันไม่ใช่ บ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวพี่ลงคลิปอะไรอีกนะคะ บ๊ายบายไทย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เลิฟๆนะคะ